ครับวันนี้ก็ เรื่องปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของ พัดลมแอร์พัดลมในช่องแอร์ หรือพัดลมตู้แอร์เนาะว่ามันไม่ทำงานเปิดแล้วมันติดบ้างไม่ติดบ้าง แล้วก็ไม่ติดไปเลย นะไปดูฟิวส์ฟิวส์ก็ปกตินะครับไปดูระบบไฟจ่ายเข้าก็ปกติ ก็เลยต้องทำการแกะ ตู้แอร์ออกมาแล้วก็ไอ้ตู้แอร์รุ่นนี้เป็นตู้แอร์แบบแขวนนะ นะคำว่าแขวนก็คือเป็นตู้แอร์ รุ่นรถเก่าๆนะครับนะ ก็ประมาณสักปี บางตัวก็ลากมาถึงปีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ถึงเก้าห้า เก้าหก ก็ยังเป็นตู้แขวนอยู่ นะเฉพาะรุ่นนะครับโดยเฉพาะรถกระบะรถบรรทุกนะก็จะใช้ตู้แอร์พวกนี้ ข้อดีของมันก็คือว่ามัน มันผมว่ามันทนถึกนะไม่รู้นะ นะ ส่วนตู้รุ่นใหม่ๆนี่รู้สึกว่าคีบเคิบอะไรจะมีอะไรมันละเอียดมากๆแล้วก็โอกาสตันมันก็สูงตู้รุ่นเก่ามันก็ไม่ค่อยตันเท่าไหร่แต่ว่ามัน มันก็ตันนั่นแหละเพราะว่าไม่มีไส้กรองนะครับไส้กรองแอร์ไม่มี มันก็เลยทำให้เกิดอาการต่างๆนานาแต่วันนี้พูดถึง เรื่องของ <coughs> การตรวจสอบนะฮะ การหาสาเหตุ หาการเสีย แล้วก็ทำการ เปลี่ยนซ่อมแซมให้มันนะฮะบางคนก็ซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อใหม่ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า เออจริงๆนะบางทีของที่มันไม่ได้เสียหายเยอะก็สามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซ่อมแซมด้วยตัวเองได้นะครับนะ ตอนนี้คุยถึงเรื่องพัดลม นะฮะ ในคลิปนี้นะฮะ พัดลมแอร์ นะครับพัดลมตู้แอร์ที่ว่าเปิดสวิตช์แล้วมัน มันเงียบ ตรวจฟิวส์ ชุดฟิวส์แล้วนะฮะฟิวส์แอร์นะฮะ ปกติหมดอะไรหมดมันก็ มาดูที่ตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ภายในตู้แอร์ซึ่งตู้แอร์มันก็แขวนอยู่ข้างในห้องใต้ คอนโซล คอนโซลรถอะ ตอนนี้ถ้าเราเกิดเอามือล้วงเข้าไป ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เขาก็เอามือล้วงเข้าไป เอามือล้วงเข้าไปเวลาเขาเปิดแอร์ปั๊บเขาเอามือล้วงเข้าไปอ้าวล้วงปั๊บเอาพอสตาร์ทติดนะแต่แป๊บเดียวก็ ดับไปหนักๆเข้าหมุนยังไงก็ไม่ติดนะก็เลยจะต้อง วิเคราะห์ว่าน่าจะเกิดจาก แปรงถ่านมันหมด อาการเสียของมันก็คือแปรงถ่านหมดนะครับส่วนใหญ่นะครับแล้วก็บูท บูทนี่จะมีเสียงดัง นะฮะ บูทเนี่ยจะมีเสียงดังแอดแล้วก็หยุด พอมันหยุดแล้วมันไม่หยุดเปล่านะแต่ตราบใดที่ว่าถ้าฟิวส์มันไม่ขาดนะฮะมันก็จะ overload ไปถึงขนาดพูดง่ายๆบางคนก็ไปเปลี่ยนฟิวส์เอาฟิวส์ใหญ่ใส่ขึ้นมันก็เกิดปัญหาก็คือว่าขดลวดภายในมันเกิดอาการช็อตก็ ร้อน นะฮะไหม้ในที่สุด แต่นี้คงไม่ถึงขนาดนั้นนะอ่ะอันนี้มาพูดถึงเบื้องต้นส่วนใหญ่ก็แปรงถ่านหมดนะ แต่นี้อีกตัวนึงก็คือ การตรวจสอบพอถอดออกมาได้อย่างเงี้ยนะครับมาตรวจสอบกันระหว่างของที่เขาเสียคือตัวเนี้ยตัวเสียนะครับที่ถอดออกมาแล้วเนี่ย นะถอดออกมาให้เห็นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ขอข้ามขั้นตอนการถอดนิดนึงมามาตรงการตรวจสอบตรวจสอบมันมันก็ทำได้สองวิธีนะฮะโดยใช้เครื่องมือวัดคำว่าเครื่องมือวัดก็คือมัลติมิเตอร์นะกับอีกตัวนึงก็คือสด ก็คือ เอ่อต่อกับแบตเตอรี่เลยว่ามันหมุนหรือเปล่านะเอาทำทั้งสองวิธีนะครับวิธีแรกใช้มัลติมิเตอร์ในการตรวจสอบนะครับมัลติมิเตอร์ทั่วๆไปเดี๋ยวนี้ถูกมากนะฮะดิจิตอลเนี่ย ก็ดูเอานะ เอาปรับมาที่โหมดนะครับโอห์มนะครับมาดูโอห์ม นะโอห์มหรือเกยนะฮะพอปรับมาที่โอห์มแล้วเสร็จสับปุ๊บตรงนี้มันจะขึ้นเมกะโอห์มนะฮะ เมกะโอห์ม M M M แล้วก็รูปโอห์มนะฮะเมกะโอห์มเพราะฉะนั้นจริงๆมันอัตโนมัติหมดแต่ผมแนะนำนี่จะกดไปอีกฝั่งอีกอีกคลิกนึงเพื่อให้มันเป็นโอห์มธรรมดานะครับ นะเป็นโหมดโอห์มธรรมดานะฮะแล้วจากนั้นก็เอามาวัด <coughs> นะวันนี้เงียบดีนะเลยทำทำซะหน่อยนะครับ พอดีมีจังหวะว่างนิดนึงเลยทำเนาะก็จ้องไปที่ ตัวเลขของมัลติมิเตอร์นะครับ อตอนนี้จะว่าเห็นได้ว่าผมเราแตะเซต นะจะร้องปี๊บ อ่าพอได้ยินนะครับ นะฮะ อ่าศูนย์จุดเท่าไหร่ศูนย์อ่าศูนย์ศูนย์จุดสองหรือศูนย์จุดสอง นะครับ แต่นี่มาวัด เอามาวัดเลยนะครับสายบวกสายลบนี่แหละอันนี้คือลบสายสีดำนะครับ สายสีดำ เนี่ยลบอันนี้บวกแต่ผิดไม่ได้เป็นไรนะครับแค่เราวัดค่าว่ามันขาดหรือเปล่านะครับว่ามันขาดหรือเปล่าก็มาวัด นะมาวัดดู <coughs> ปึ๊บ ปึ๊บอ่ามองไปที่มัลติมิเตอร์นะครับเราจะเห็นได้ว่าค่าที่มันขึ้นนะฮะ มันปี๊บนะฮะ ปี๊บเหมือนกันปี๊บแล้วก็หายไปนะครับแรกๆก็ปี๊บแล้วก็หายไปนะฮะ อ่าผมจะทำให้มันปี๊บอีกรอบเนาะลองหมุนๆดูเผื่อมันจะปี๊บ อ่าอ่ามีสะดุดกึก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 นะครับ แล้วมีบางช่วงที่มัน อ่าไม่ต่อไปละอ่าอ่ามีต่อนิดอ่าอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะมันต่อปี๊บ ได้ยินเสียงนะฮะ อ่ามันก็จะสวิงค่าความต้านทานมันก็สวิงไปเรื่อยๆ แล้วพอผมหมุนต่อไป ปุ๊บหายไปละ อันนี้แหละเป็นแปลงถ่านที่มันหมดนะครับก็คือมันต่อบ้างไม่ต่อบ้างส่วนตัวดี อ่ะมาดูถึงตัวดีนะครับ นะ ตัวดี นะครับก็คือตัวที่มันไม่เสีย เนาะเอายังเห็นนะเข็มมิเตอร์นะฮะ ลองปรับหน้าจอลงมานิดนึงขอประทานอภัยด้วยนะสำหรับคนที่ดูบอกว่าก็อยู่คนเดียวทำไงได้เนาะบางคนก็ติกันมาอะไรมาขอบคุณที่ติ แล้วก็เสร็จสับปุ๊บก็มาดูกันนะฮะก็จับปกติเลยนะฮะเจิบเข้าไป เส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งก็จับไป อ่าแต่เนี้ย เราจะเห็นได้ว่านี่มันต่อเนื่องหมดเลยนะฮะ ผมหมุนนะครับเดี๋ยวผมหมุนนะฮะผมหมุน หมุนพัดลมเนี่ย หมุนไปนะครับ อ่าเดี๋ยวจับแน่นๆก่อนนะครับ เอ๊บ หมุนไปยังไงมันก็ร้องตลอด ก็คือว่าค่าความต้านทานต่อเนื่องตลอดนะฮะได้ยินเสียงไหมครับ ครับ อ่ะ หมุนยังไงมันก็มันก็มีเสียงปี๊บตลอดนะไม่ใช่แบบตัวที่เสียตัวที่เสียหายหายไปเลยนะครับนี่ก็การตรวจสอบในเรื่องของการใช้มัลติมิเตอร์นะครับค่าความต้านทานโอ้ลืมไปโทษที เดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวลืมนะครับค่าความต้านทานมีคนอยากถามว่าเอ๊ะค่าความต้านทานที่มันใช้งานได้เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับก็มาดูกันครับ อ่าประมาณ ศูนย์จุดห้า โอห์มนะครับประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดห้า โอห์มนะฮะ ต่อไปเสร็จสาวก็เอาตัวนี้มาสดละ ผมปิดมิเตอร์นะครับ ผมมาสดเลยอ่าไม่หม้อแบตเตอรี่มานะครับถ้าใครมีหม้อแปลงก็ใช้หม้อแปลงได้นะฮะแต่ว่าหม้อแปลงสักประมาณสัก สี่ห้า แอมป์ขึ้นไปนะฮะหรือสองแอมป์เนี่ยก็ ลองได้แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวมันจะบรรลัย service เข้านะครับ อย่างเช่นมีหม้อแปลงตัวเนี้ย นะครับผมก็แปลงเองเพราะว่า เห็นมัน จะทิ้งก็เสียดายก็เลยเอาไดโอดของชุด regulator rectifier ของมอเตอร์ไซค์นั่นแหละหรือว่าแผ่นชาร์จนั่นแหละนะฮะเอามาแปลงใส่ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวอยากดู ดี ไอ วาย ตัวนี้ก็คอมเมนต์มาก็แล้วกันบอกว่าไส้ในมันเป็นยังไงต่อยังไงนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่ามีใครอยากนั่นหมดตั้งแต่ตะบันมันออกมาแล้วก็ให้มันเห็นนะ ว่าเออที่บ้านก็มีนะแต่ว่ามันพังตรวจสอบยังไงอะไรยังไงช่วยคอมเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ดี ไอ วาย นะ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้เสียบปลั๊กอยู่ นะ ได้ที่สิบสองโวลต์ชาร์จแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ได้นะครับตัวนี้นะฮะ ชาร์จได้ปกติก็คืออ่าบวก ลบ แป๊บแป๊บ อ่ามีไฟแป๊บๆนะครับ อาจอยู่ไกลมองไม่เห็นนะ อ่า ได้ยินเสียงแก๊ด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 นะฮะอันนี้ก็ใช้ได้ อันนี้แสดงว่ามีไฟแสดงว่ามีไฟแล้วจากนั้นผมก็มาคีบเลยนะครับอันเนี้ยสีน้ำเงินนี่เป็นบวกนะครับน้ำเงินเป็นบวกนะครับ นะ ส่วนดำเป็นลบก็คีบเข้าไปปั๊บเดี๋ยวผมจะลองหมุนดูนะเผื่อมันจะมีจังหวะตึ๊กเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ มีจังหวะติดตึ๊ก อ่ามีจังหวะสู้มือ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 เด้ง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 นะครับ พยายามอยากจะหมุนแต่เขาหมุนต่อเนื่องไม่ได้ครับเพราะว่าแปรงถ่านมัน มันกับซี่คอมมิวอ่ะนะซี่ทุ่นนะฮะมันมันต่อบ้างไม่ต่อบ้างผมเนี่ยผมพยายามจะช่วยสตาร์ทให้เขา นะฮะ เขา เขาบอกอย่าเลยอย่าพยายามอย่าอย่าทำฉันเลยไม่ไหวแล้วนะ อ่ะต่อมาตัวดีมานะครับ อ่ะตัวดีมา ถ้าเราไปพยายามฝืนมันนานๆมันจะไปมากกว่าเก่านะครับเดี๋ยวดูกันถอดดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือบวก แดงนะครับอันนี้ต่อจากไฟจากหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงดิบๆสดๆนะครับคลื่นอาจจะไม่ smooth เท่าไหร่เพราะมันเป็น คลื่น half wave ไม่ใช่ full wave ไม่ใช่แบบ bridge นะครับไดโอดตัวเดียว ป๊าบอ่าหมุนลืม เห็นไหมฮะ เย็นฉ่ำ ตลาดนัดเขาจะเอาไปใช้กันนะฮะ <laughs> นะ อันนี้เอาหม้อแบตตลาดในตลาดนัดเนี่ยเวลาเขาไปก็บางทีไฟไม่มีเขาก็ใช้พวกนี้แหละนะไปเป็นพัดลมไปเป็นตัวไล่แมงวันบ้างอะไรบ้างนะฮะก็แล้วแต่ ดี ไอ วาย ไปก็ใช้งานได้ ตอนนี้มาดูกันว่าวิธีการถอดหลายๆคนถอดไม่เป็นตอนนี้มาดูว่า ตรวจเช็คไปแล้วเนาะ อ่าบอกไปแล้วสาเหตุส่วนใหญ่ก็คือแปรงถ่านหมดนะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือการถอด การตรวจเช็คไปแล้วนะครับความต้านทานเมื่อกี้นี้ไปดูเองนะครับ ศูนย์จุดห้า โอห์มไงเนี่ย ด้วยจริงๆมันก็น่าจะได้ถึงประมาณสัก ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด ด้วยบางตัวนะฮะที่ผมวัดดูมันแล้วแต่ แล้วแต่ไอเนี้ย nameplate ที่ที่เขาให้มาเนี่ยนะฮะ เนี่ยอย่าง nameplate ตัวเนี้ยนะฮะ ให้มาก็คือพูดง่ายๆว่ารอบของเขาเนี่ย สี่พัน รอบมันมี ห้าพัน รอบด้วย นะครับ สิบสี่ แอมป์ตัวนี้ สิบ แอมป์นะครับ สิบสามจุดห้า โวลต์ นะแต่โชคดีก็คือมัน made in Japan นะครับ โอเคนะฮะพอเสร็จสับเรื่องนั้นปั๊บมาดูเรื่องการถอดนะฮะเอาตัวนี้ถอดก่อนเนาะวิธีการถอดถอดที่ถูกต้องแล้วก็ ผมจะได้ให้ดูว่าระหว่างเปรียบเทียบว่าของใหม่กับของเก่าเป็นยังไงเนาะ อ่าต่อไปขั้นตอนถอดเนี่ยผมขอเป็น part สองนะฝากติดตาม part สองเลยเพราะเวลามันจะเกินนะครับ ครับสำหรับ part นี้เราก็ไปติดตามคลิป คลิปตอนถอดประกอบ นะครับเปลี่ยนแปลงถ่านเปลี่ยนแปลงถ่านด้วยแล้วก็ตรวจสอบซี่คอมิวด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้